เฮ้ยไอ้หนอนขาวว่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม slitter.io หรือเกมงูเกมหนอนเกมเฮียก็ไม่รู้ วันนี้ผมจะต้องมาล้างแค้น กูจะต้องเป็นที่หนึ่งกูต้องติด1 ใน 10ของเซิร์ฟให้ได้ กูตั้งชื่อก่อน พี่มอสชื่อนี้ท่านอาจจะได้มา ไม่ต้องพูดมากเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว มึงจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ พ่อเป็นลูกข่างนึงไงฮะไอ้ซ่าน โอเคครับมาแล้วครับผม เมื่อกี้แม่งค้าง นี่มึงเจอ นี่มึงเจอกูมึงเจอกูแน่ๆเดี๋ยวเหอะกูนี่คือหนอนม่วง หนอนม่วงเนี่ยมันเป็น <laughs> หนอนที่มีสีที่มีโชคมีชัย ไม่ใช่ลองดูดิปั๊บ ถือว่ากูได้พูดแล้วกันเมื่อกี้ เอาใหม่เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อนะฮะ คนเราต้องมีความผิดพลาดกันได้ เราอ่ะ คนดีชอบแก้ไขคนจันไรอ่ะ <laughs> คือกู <laughs> คือกูนี่แหละ กูนี่แหละคือคนจันไรเฮ้ยเฮ้ยไม่หนอมเซตปาดหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะชูมือเปิด <laughs> ยากหน่อยนะจ๊ะน้องพี่เนี่ยสเต็ปพี่เนี่ยบัวขาวฝึก footwork ไว้พี่อย่างตัวไอ้หนอนยิ้มไอ้หนอนยิ้ม ไม่เด็ดเด็ดเด็ดอะไรเดี๋ยวกูไม่ติด เอาไหมล่ะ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  มาละมาละมาละมาเล็งมาเล็งมาเล็งก็อยู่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 ผมพร้อมจะปาดหน้าละแน่จริงมึงมาแน่จริงมึงมา ดูไม่กล้า ใจไม่กล้าไอ้หนอนเขียว กูจะฆ่ามึง เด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 อันดาลากูเก่งกับคนที่ไม่มีทางสู้กูเก่งแค่สองอย่างนั่นแหละหนึ่งเด็กสองคนชรา ดื้อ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  เฮ้ยไอ้หนอนขาวว่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
ควาย ควาย อ้าว มัวดูแต่ไอ้หนอนตัวใหญ่ๆกูลืมดูตัวเล็ก ไอ้แสบเนี่ย แม่งเอ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ผมต้องติด1 ใน 10ให้ได้อย่างแน่นอน โดยการรอซาก กูนี่สายรอซาก อย่าไอ้นอนตาเดียว ไอ้นอนสีลุง มึงบวกกันเลยมึงบวกกันเลยกูพร้อมรอซากพวกมึง ชึบตัดหน้าโอ้โหมันรอดได้ไงวะ กูต้องติด1 ใน 10ให้ได้1 ใน 10ต้องเป็นของกู ไม่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยแม่คุณเอ้ยแม่คุณเอ้ย สักวันหนึ่งมันต้องตายดีเว้ยตัวใหญ่เนี่ยเชื่อผม มันต้องตาย What the fuck ไม่เป็นไรครับเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ ในเมื่อเรามีความกล้าเรามีความเชื่อมั่นอ่ะเราต้องทำให้ได้เชื่อได้แม่งตูสั้นไปหน่อยวะ เฮ้ย มันต้องอยู่แถวกลางๆแมปแน่ๆผมว่านะ เก็บซากก่อน เก็บไปก่อน ตอนนี้เป็นหนอนที่กินขี้ซากคนอื่นเข้าไปเรื่อย แต่ไม่เป็นไรสักวันเราต้องเป็นผู้นำ เราแหละคือผู้นำ ไม่เชื่อดู ผมไว้ ถ้าไม่ติด1 ใน 10วันนี้กูไม่เลิกหรอกกูพูดตรงๆเฮ้ยนี่ลูกเราเปล่าวะ ลูกเราเปล่าเมื่อกี้ ลูกจะไปไหนพ่อฮะพ่อฮะช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามอง 2-3 กล่องก็ไม่หาย เกี่ยวเหี้ยอะไรนะ <laughs> มันเกี่ยวเดี๋ยว เสร็จข้าพเจ้าเสร็จข้าพเจ้า บอกแล้ว วันพระไม่ได้มีผลเดียวขณะวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีหลายวันเลย เดี๋ยวนะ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  ไอ้น้องกัญชาไอ้ แม่งเอ้ยเอาใหม่ครับเอาใหม่ เราต้องเริ่มต้นใหม่ครับเมื่อกี้ผมว่าเป็นการวอร์มนิ้ว กูโม้ไปก่อนนะกูอ้าไปก่อน กูจะต้องติด1 ใน 10 1 ใน 10ชื่อพีพีมอสเนี่ยต้องโด่งดังกว้างไกล Thailand Only บอกเลยแน่แน่แน่ เพื่อผมเวลาผมไม่พูดผมอาจจะมีสปิริตมีแรงกระตุ้นในการเล่นความอะไรเขาเรียกว่าอะไรสารอะดรีนาลีนผมมันหลั่งไงมันหลั่งเร็วขึ้น ทำให้การเคลื่อนไหวผมมันดีขึ้น 80% นะฮะ กูต้องไม่พูดกูต้องเงียบๆกูต้องไม่ขี้โม้ กูต้องไม่ขี้โม้กูต้องไม่ขี้โม้กูจะต้องไม่ คุย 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 เฮ้ยมึงจะล็อกเอ้ยมึงจะล็อกกูเหรอกูต้องรอให้ดูกูจะรอให้ดูอย่าอย่า อย่า อย่านะอย่า เน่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  เน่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  กูจะจำหน้ามึงไว้ กูจะจำหน้ามึงไว้ ไอ้หนอนไอ้หนอนไอ้หนอนกากเกลื่อน ไอ้หนอนกากเกลื่อน เนี่ยมึงเจอกูไปพวกแค้นฝั่งลึกไอ้หนอนสองสี ไอ้หนอนลายพรางไอ้หนอนตัวนี้กูไปหาไอ้นั่นก่อนไอ้หนอนนั่นมันล้อมเรามันล้อมผมเมื่อกี้ มันดูถูกผมนะเมื่อกี้ ผมจะต้องจัดการมันให้ได้อย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงโอ้โหโอ้โหหูไวว่ะแม่งไวว่ะแม่งไวว่ะ สักวันต้องตายสักวันต้องตาย เฮ้ยมันบวกกันมันบวกกันมันบวกกันสองเนี่ยบวกกันดังนั้นมันต้องมีคนตายนั่นไงมีคนตายแล้วแต่เราไม่สารถไปแย่ง ชิงซากมันได้โอ้กว่าจะพูดได้เด้อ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  ยากเลยน้องที่จะมาแย่งเหยื่อพี่นะมันจะเร็วไป100 ปีน้อง อุ้ยกูเจอของฟรีของฟรี ของฟรีนี่ของชอบเลย ของฟรีเนี่ยคือของชอบของที่ถนัดเด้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 เสร็จกู เฮ้ยมันก็ไม่จะคุยเท่าไหร่แล้วว่าผมนี่ฝีมือนี่ระดับพักการนะ พักการ พักการพักการพะโลงแล้วมันนักการ นั่นมันนักการเนี่ยมุกเคียกูเนี่ย ชื่อดื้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 ออย่า1 ใน 10มันไม่ยากเกินความสามารถของผมหรอกจริงๆเลย ถ้าผมไปถึงติด1 ใน 10นะผมจะ หายใจเข้า2 ที ค่อยๆเก็บซากไป ในเมื่อตัวใหญ่เราไม่สามารถฆ่ามันได้เราก็เก็บตัวเล็กๆเก็บหอมรอมริบ เก็บไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวเล็กๆพวกนี้มันอันตรายมากๆนะครับอย่าไปดูถูกมัน ไอ้หนอนฟ้าเอาไหมวัดไหมวัดไหมวัดไหมล่ะโอ้โหโอ้โหเจอเฮ้ย เจอของดีว่ะ ผมว่าสักวันมันต้องตายมันต้องตายดังนั้นผมจะอยู่แถวๆนี้แหละ อย่า แม่งไอ้ตัวเล็กๆนี่มันช่างร้ายกาจจริงๆเลย ไม่เป็นไร ตานี้ตาสุดท้ายแล้วถ้าผมแพ้ผมจะเลิกแล้วผมจะออกทันที ถือว่า10อันดับนี่ผมว่าผมไว้คราวหน้าแล้วกัน <laughs> มันต้องมีสักวันเลยที่กูติด1 ใน 10โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสร็จเสร็จหวานหวาน <laughs> โอ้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 ไอ้นอนเขียวนอนเขียวนอนเขียว โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหไอแอนเดอร์แฟตไอแอนเดอร์แฟตโอ้กูมาว่ะกูมาว่ะจังหวะนี้กูมาว่ะกูมาของกูของกูอย่าแย่งอย่าแย่งไอ้นอนเขียวนอนเขียว ความฝันกูมาแล้วความฝันกูมาแล้วติด1 ใน 10เดี๋ยวแต้มกูอยู่ตรงไหนวะ แต้มกูได้ 4,000 อีก 4,000 โอ้โห อันดับ10แม่ง 8,000 วะ ผมจะรักษาตำแหน่งตัวนี้ไว้ไม่ให้มันหลุดรอดไปไหนไม่ให้มันตาย ฝีมือครับเมื่อกี้มันคือฝีมือบอกแล้ว ผมไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหของฟรีของฟรี คุย แม่งไงกูเลยแม่งแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวู้